ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังไมหังกิปเมวสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโดปัญญารโสยถาอิทิตังปฏิตังมะมะกิปเมวสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติราโส ยะถา
อิติโย
วิวาชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเมภวะตุอัน
ตราย
โยสุขีเทคายุโกภเวอภิวาทนาสีลิสนิจ
จัง
วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ ยุวันโนสุขัง ภาลันติจัตตารโอพระมหาพรหมวิหารธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทสุเปคาติจัตตารโอพระมหา เจโตวิมุตติธรรมาวัฏันเตพระมหาเมตตาเจโตวิมุตติธรรมพระมหากรุณา เจโตวิมุตติธรรมพระมหามุทิตาเจโตวิมุตติธรรมพระมหาทสุเปคา เจโตวิมุตติธารติจัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติมาคสัจธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติมาคสัจธรรมพระมหากรุณา เจโตวิมุตติมาคสัจธรรมพระมหามุทิตาเจโตวิมุตติมาคสัจธรรมพระมหาทสุเปคาเจโตวิมุตติมาคสัจธารติจัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติภาลสัจธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติภาลสัจธรรมพระมหากรุณา เจโตวิมุตติภาลสัจธรรมพระมหามุทิตาเจโตวิมุตติภาลสัจธรรมพระมหาทสุเปคาเจโตวิมุตติภาลสัจธารติ จัตตารโอพระมหาอัปปมัญญาธรรมาวัฏันเตพระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทสุเปคาติจัตตารโอพระมหาสัจธรรมาวัฏันเต สัพพทุกขสัจธรสัพพทุกขสมุทัยสัจธรสัพพทุกขสมุทัยมาคสัจธรสัพพทุกขสมุทัยมาคนิโรธสัจธรติ สีตังอุณหังปฏิหันติตโต นามิคานิจสิริงสเปจะมะกะเสสิสิเรจาปิวุธิโยตโตวาตาตโป
โคโร
สันชาโตปฏิหันยติเลนาทันจะสุขาทันจะชายิตุงจะวิปัสสิตุง นาสิกุเปคาพรหมวิหารธรรมทานังสังฆาสะอาคังพุทเทหิวัน
นิตัง
ทัสมาหิปันดิโตโปโสสัมปัสสังอาธมาตโนนาสิกุเปคาพรหมวิหารธรรเมการเย
วาสเยทพหุ
สุเตเตสังอันนันจะปานันจะวัฏเสนาสนานิจะทะเทยาอุชุภูเตสุวิป
ปสัน
เนนะเจตสาเตตัสสะธัมมังเทเสนติสัพพทุกขาปนุทนังยังโส
ธรรม
มิทัญญายาปรินิพพาตยนาสโวติอัคคโตเวปัสสนานัง
อาคัง
ธัมมังวิชานตังอาเคพุทเทปัสสนานังทักขินยเยอนุต
ตเร
อาเคธัมเมปัสสนานังวิราคูปัสเมสุเขอาเคสังเค
ปสันนา
นางปุญญาเขเตอนุตตเรอาคาสมิงทานังทัตตังอาคัง
ปุญญัง
ปวัฏติอาคังอายุจวันโนจยโสกิติสุขัง
พลัง
อาคาสทาตาเมธาวิงอาคธรรมสมาหิโตขเมรโพโตมนุโสวังอาคาปะโตปโมทติติอายุโทพละโททีโรวันนโทปฏิภา
นโทสุขาสทา
ตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติอายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณ
โท
ทีคายุยาสวาหุติยาทยาทุปปาจติติอทาสิเมอากาสิเม
ยาติมิ
ตาสขาจะเมเปตานังทาขินังทาชาปุเพกตมนุษ
สรัง
นาหิรุณนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานตัง
เปตา
นมาทายาเอวังติทันติญาตโยอายัญจะโคทาขินาทินนา
สังฆัมมิ
สุปฏิทิตาเทคาราตังหิตายาสถานาโสอุปกาปฏิโสญาติธรรม
โม
จะอายังนิทัสสิโตเปตานปูชาจกตา
อุลาราพลัน
จะภิกขุนมโนปเทนังอัมเหหิปุญญังปสุตัง
อนา
ปกันติมยาปุญญังปสุตังอนาปกันติอทาสิเตอากาสิเตยาติมิต
ตา
สขาจเตเปตานังทักขินังทัชชาปุเพ กตมนุส
สรัง
นะหิรุณนางวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานตัง
เปตา
นมาทายาเอวังติทันติญาตโยอายัญจะโคทักขินาทินนา
สังคัมหิ
สุปฏิทิตาเทคราตังหิตายาสถานโสอุปกาปฏิโสญาติธรรมโมจะอายัง
นิทัส
สิโตเปตานปูชาจักตาอุลาราพลัญจะภิกขุนมนุ
ปทิน
นางตุมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติตยาปุญญังปสุตังอนาปกันติ อนาริยสัจกาเลททันติสปัญญาวทันโยเวตมัชชราอนาริยสัจกาเลนะทินัง
อริเยสุ
อุโชโพเตสุตาทิสุเวปัสสันนมนาตัสสวิปุลาโหติทักขินายเยตาทาอนุโม
ทันติ
วยาวาจังกโรนติวานเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญาสภา
คิโน
ตาสมาทเทอาปฏิวานจิตโตยาตทินนางมหา
พลัง
ปุญญานิอนริยสัจจโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติปริพุตตาโภคาพตาภัจจา
วิสินนา
อาปทาสุเมอุทาคาทักขินาทินนาอโทปัญจภลีกตาอุปาทิตา จุลเสนละสมาธิปัญญวันโตสัญญตาวรมหาพรหมปัญญาจาริโนยถาทัง
โภคมิ
ชัยปันดิโตคารมาวสังโสเมอาโทอนุปัตโตกตังอนันุตาปิยังเอตัง
อนุ
สรังมาโจอริยธรรมเมติโตนโรอิเทวนังปสัง
สันติ
เปจสาเคปโมทติติยาสมิงอลคโทปมาอนลคโทปมา นิสรณาพันดาคาริกพันดาคริยาปริยาติปฏิปาติปฏิเวท ปฏิเวทสัทธรรมปฏิโรปเทเสกาเปติวาสังปันอิตชาติโยจุลเสลสมาธิปัญญวันเตตโพเชต
ตวา
สัญญเตวรมหาพรหมปัญญาจาริโนยถาทยาตาถวรมหาพรหมปัญญาตาอาสุง
ตาสัง
ทาคินามาทิเสตาปูชิตาปูชยันติมานิตามานยัน
ตินัง
ตโตนังอนุกัมปันติมาตาปุตตังวะโอรสังวรมหาพรหมปัญญาตานุกัม
ปิโตโปโส
สทาปัตรานิปัสสติยานิทคเมรโพตานิสมาคตานิคเมร
นิวายานิวะอัน
ทะลิเคสาเพวะคเมโพ ตาสุมานาภวันตุอโทปิสากาจสุนันตุภาสิตังสุภาสิตัง
กินจิ
ปิโวพเนโมปนเยสตุปาทกรังอปาปังขแมโพตถารโมปเทสังอนุการกานังตสมาหิขเมโพตานิสเมนตุสาเพเมตังกโรมมานุสิยาม
ปชาย
ขเมโพเตสุพันหังกตภาติกายทิวาจราโตจหรันติเยภลิงปัจโจปการัง
อภิกัง
ขมานาเตโคมนุสาตนุกานุภาวาขเมโพตาวิเศเสนมหิ
ทิกาจะ
อาทิสมานา มนุเชหิยาตาตัสมาหิเนราคามะอปมาตานมียันติเย
ปมัต
ตายธามตาติอิมินาปุญญาธรเมนะอุปัชฌายาคุณุตตราอาจาริโยปการาจมาตาปิตา
จะยาตกา
ปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพรหมาจาอามาราจาอินทาจาโลกภาลาจาเทวตาจาธรรมตาจาพรหมตาจาเขมตาจาทิปตายโมมิตา
มนุสาจะ
มาชาตาเวริกาปิจาสพเพสัตตาสุขีหุนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเทตุขิปังปาเปทโวมตันติ เยเกจิกุตกาปานามหันตาปิมยาหตาเยจา
เนเก
ปมาเทนะ
กายวาจามเนเหวา
ปุญญังเมอนุโมทันตุคันหันตุปลมุตตมังสัพพาเวราโนเจปมุญจันตุสัพพโทสังสัพพโกทังสัพพโมหัง สัพพสัมโมหังสัพพโลพังสัพพาพิชาวิสมโลพังสัพพตันหังสัพพปันหังสัพพกามังสัพพกิเลสังสัพพสังกิเลสังสัพพวิสังกิเลสังสัพโพปฏิปกิเลสังสัพโพปกิเลสังสัพพทสุปกิเลสังสัพพโสลสุปกิเลสังสัพพวิปัสสนุปกิเลสัง สัพพโกทังสัพพราคังภวันตุเมติยังกินจิกุสลังกัมมังกัตตพังกิริยังมมากายเยนวาจามนัสสาติทเสสุขตังกตัง เย วิริยาธิกโพธิสัตตาสัญญโนอาทิเยจะวิริยาธิก โพธิสัตตาอสัญญโนกตังปุญญาพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต
เยตังกตัง
สุวิธิตังทินนังปุญญาพลังมยาเยจตัตถานาชานันติเขมาคันตวานิเวทยุงสัพเพโลกัมหิเยสัตตาชีวันตาหาระเหตุกา มานุนยังโภชนังสัพเพละพันตุมมาเจตสาติ อาจมยาปาจเวคิตวายโยปินดปาโตปริพุตโต โสเนวาทวายานมาทายานมันดนายานวิภูสนายะ ยาวาเทวาอิมาสกายาสถิติยายาปนายะวิหิงสุปราติยาวรมหาพรหมปัญญาจริยานุคหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติปฏิสังขายโยนิโสปินดปาตังปฏิเสวามิ เนวาทวายานมาทายานมันดนายานวิภูสนายะ ยาวาเทวาอิมาสกายาสถิติยายาปนายะวิหิงสุปราติยาวรมหาพรหมปัญญาจริยานุคหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวัน
จะเวทนัง
นาอุปาเทสามิยาตราจะเมภเวสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ